สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า ตอนนี้เราก็อยู่กับนักพัฒนานกหงส์หยกอีกหนึ่งท่านนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวให้พี่ได้แนะนำตัวให้เพื่อนๆคนเลี้ยงนกได้รู้จักก่อนครับ
ครับ ชื่อการนะครับ ฟาร์ม บี เอฟ เค
ครับผม
ครับ
อ่าแต่เอ่ยชื่อมาเนี่ยหลายๆคนต้องบอกว่าอ๋อนะเป็นที่รู้จักนะครับ เพราะว่าพี่เนี่ยผ่าน สนามการประกวดนกมาหลายสนาม
ครับ
แล้วก็คว้ารางวัลมามากมายหลายสนามจนทำให้เป็นที่รู้จักของคนเลี้ยงนกหลายๆคน แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงในเรื่องของการนำนกไปประกวด หรือว่าการไปสนามประกวดเนี่ยคืออยากให้พี่พูดถึงจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงนกหงส์หยกหน่อยว่ามีความเป็นมาอย่างไงบ้างครับ
อ๋อ ก็เริ่มทีเดียวก็เป็นคนชอบนกหงส์หยกอยู่แล้ว
ครับผม
ตั้งแต่แบบสมัยวัยรุ่นอะไรเงี้ย
อ่าครับ
แต่ก็ได้หยุดเลี้ยงไปเพราะว่าอาจจะมีภาระเรื่องทำงานเรื่องอะไรครอบครัวก็
อ่าครับผม
ตอนหลังก็มี สถานการณ์โควิด
อ่าครับ
ก็อยู่บ้านก็เลยดู เว็บอะไรต่างๆ
อืมครับ
ก็รู้สึกเออเดี๋ยวนี้นก มีการพัฒนาขึ้นไปเยอะสีสันสวย
อืมครับผม
ก็เลยอยากที่จะลองกลับมาเลี้ยงอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ในช่วงเวลาก็เราก็ มีเวลาว่างมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ย
อืมครับผม
ครับ
แล้วเอ่อในจุดสนใจที่พี่มองเห็นในนกหงส์หยกเนี่ยคืออะไรที่มันมันทำให้เราหลงรักแล้วก็สะดุดตาจนเราเนี่ยเลือกที่จะมาเลี้ยงเอ่อนกหงส์หยก
อ๋อพี่คิดว่ามันเป็น นกที่ ทำผสมง่ายแล้วก็
อืม ครับผม
สีสันเนี่ยมันหลากหลายมันเหมือนกับ ทำให้เรา มาทำการ breed แล้วก็ผสมสีตามที่เราต้องการแล้วก็ได้เห็นผลงาน
อืม ครับ อืมครับผม
ที่แบบไม่ต้องใช้เวลารอนานเกิน
อืมครับ
ในช่วงแบบ คู่หนึ่งที่จะให้ลูกเนี้ยแล้วเราก็รอดู
อืม
สามสี่ เดือนเราก็จะเห็นแล้วว่าเออสีอะไรที่ตามที่เราอยากได้เนี่ย
อืม ครับผม
ถูกพัฒนาตามที่เราชอบไหม
ครับอืม
แล้วก็อีกทั้งมีลาย มีสีสันแล้วก็ ทำให้เราสนุกกับมันนะฮะ
อืมครับผมแล้วก่อนที่พี่จะมาเลี้ยงนกหงส์หยกสายพันธุ์ฮอลแลนด์เนี่ย
ครับ
พี่เคยเลี้ยงสายพันธุ์อังกฤษหรือว่าสายประกวดมาก่อนใช่ไหม
สายพันธุ์อังกฤษ ใช่ครับสายพันธุ์อังกฤษ
อ๋อ ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ก็มีอีกหนึ่งกลุ่มเกิดขึ้น
ใช่ก็เกิด
อ่าอีกหนึ่งอีกหนึ่งกลุ่มเกิดขึ้นนี่คือกลุ่ม
กลุ่มแบ็กวิงครับ
กลุ่มแบ็กวิงอันนี้ อะไรที่มันทำให้เราสะดุดตาในในกลุ่มแบ็กวิงทำไมเราเราถึง
คือ
อ่าลงทุนกับนกกลุ่มนี้
คือคิดว่าที่เราทำมาเนี่ย
ครับ
ถ้าคนรักนกจะทราบพอทำมาถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่าการต่อยอด
อ่าครับผม
มันจะจำเป็นสำหรับคนที่รักเลี้ยงนก
อืมครับ
คราวนี้เรามาเห็นในกลุ่มแบ็กวิงเนี่ย
ครับ
มันน่าจะเป็นตัวที่เป็น mutation ใหม่ที่เราจะมาต่อยอดกับนก
อ่า
สายที่เรามี
อืมครับผม
เอาไปผสมผสาน mutation เข้าไป
ครับ
มันก็เหมือนกับ ข้ามมาอีก step หนึ่งที่
ครับ
เริ่มสนุกขึ้นแล้วอืม
อ่าครับผม
แล้วก็มองว่า ความที่มันมีน้อย
ครับ
มันก็เลยตอนนี้ราคายังสูงอยู่แต่ว่า
อ่าครับ
แต่ถ้าเราเรารักที่จะพัฒนาเนี่ยเราก็ ขอเอามาทำก่อนเพื่อจะแบบว่า
อืม
แบบนักเลี้ยงนกพัฒนานกก็จะทราบข้อนี้ว่า
อ่า ครับผม
ความอยากนะ
อ่าเพื่อเพื่อเพื่อเป็นการต่อยอด
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อ่ากับสิ่งที่เรามีด้วย
ใช่ใช่
ก็คือถ้าคนอย่างที่พี่พูดก็คือคนเลี้ยงนกจะเข้าใจตรงนี้
จะเข้าใจใช่
ก็คือมีอยู่แล้วถ้ามันมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นนี่เราก็อยากได้มาต่อยอดมาพัฒนา
ใช่
สำหรับเอ่อนกที่เรามีอยู่แล้วเพื่อที่มันจะได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องขึ้นไปเรื่อยๆพี่มองในเรื่องของการพัฒนาแล้วและในเรื่องของการตลาด
ใช่ การตลาด
สำหรับสำหรับนกกลุ่มแบ็กวิงอันนี้พี่พี่มองยังไงบ้าง
กลุ่มแบ็ควิง พี่คิดว่ามันยังไปได้อีกเยอะเลย
ครับผม
เพราะว่า ตัวเนี้ยมันเป็นตัวใหม่
ครับ
แล้วก็ผู้เลี้ยงนกเหมือนที่พี่บอกอะ
ครับ
พอเลี้ยงถึงจุดหนึ่งเขาก็ต้องอยากหาอะไรใหม่ๆเข้ามา
อ่าใช่ครับ
มันก็เหมือนกับนักเล่นนักชอบในการที่จะทำพัฒนา
อืมครับผม ครับ
ตัวเนี้ยจะไปได้อีกไกลเพราะว่ามันกับมันเพิ่งเริ่มต้นใน mutation นี้ซึ่งเป็น
อืม ใช่ครับ
mutation ที่แบบแปลกออกไปอย่างเห็นเด่นชัด
ครับผมคือมันมันแปลกกว่าทั้ง Rainbow มันแปลกกว่าทั้งทั้ง
ใช่
ที ซี บีทั้ง
ใช่
Follow
ใช่เพราะของเดิมเนี่ย เช่นทำ Fallow ทำ Blackwing ทำ Rainbow มาก็แค่ว่าผสมผสานให้อาจจะสีเข้มนิดนึงหรือ
ครับ อ่าครับผม
จับ mutation มารวมกัน
ครับ
แต่ความแตกต่างจะไม่เห็นได้ชัด
อืมอ่า
แต่พอเรามาเจอ mutation ใหม่ Blackwing ตัวเนี้ย
ครับ
มันเหมือนกับมัน
มัน
มันข้าม step มาอีกโดดเด่นเลยอ่า
มันโดดเด่นเลย อ่าคือความเข้มมันก็มันก็ตัดกับสีตัวคือมันเห็นเด่น
ใช่เหมือนกับอีกอีกชนิดหนึ่งเลยอย่างเงี้ยครับ
เด่นชัดเลยอ่าอันนี้คือความความน่าสนใจด้วย
ครับ
จากจุดเริ่มต้นที่เลี้ยงสามปีกว่าจนกระทั่งถึงปัจจุบันพี่ก็ผ่านทั้งการนำนกไปงานประกวดด้วย
ครับ
อันนี้อยากให้พี่ได้พูดถึงครั้งแรกที่พี่นำนกไปประกวดในการเตรียมนกแล้วก็วิธีการจัดการจนสำหรับตัวผมแล้วผมมองว่าพี่เนี่ยคือประสบความสำเร็จเลยในการนำนกไปงานประกวด อันนี้อยากอยากให้พี่ได้พูดถึงหน่อยครับ
คือ คือการประกวดเนี่ย พี่มองอย่างนี้นะว่า บางครั้งอ่ะมันไม่ใช่นกที่สวยที่สุดหรอก
ครับผม
แต่การประกวดเนี่ยมันคือนกตัวไหนพร้อมที่สุด
อ่าครับ
คือ การดูแลเรื่องขน
ครับ
อ่าเรื่องความพร้อมของร่างกายนก
ครับ
ความสะอาด
ครับ
พี่ให้ความสำคัญเรื่องเนี้ยสำคัญที่สุด
อืมครับผม
แล้วก็ไปดูว่าเมื่อนกตัวนั้นพร้อมแล้วเนี่ย อ่าสมมติมีอยู่สัก สามสี่ตัวที่พร้อมในสีนั้นเราก็ค่อยมาดูว่า
อืม
ในคลาสเนี่ยที่เราจะประกวดสีสันนั้นไหนดูแล้วมันสะดุดตา
อืมครับ อ๋อครับผม
แต่ก็คือต้องผ่านการที่นกตัวนั้นขนหรือความพร้อมมาก่อน
อืมคือ
แล้วก็ตรวจเรื่องแบบ ปีก
ครับ
เล็บ
ครับ
อ่า อ่าปากอะไรเงี้ยให้สะอาด
อืม ครับผม
แล้วลองมาหลังจากนั้นเราก็มาดูสีสัน
อืม
แล้วพี่คิดว่าเมื่อผ่านตรงนี้แล้วเนี่ย
คือ
นกตัวนั้นเนี่ยมีสิทธิ์เข้าได้รางวัลนะ
อืมคือในมุมมองของพี่เนี่ยสีสันเนี่ยเป็นลำลำดับ
ที่สองรอง
อ๋อลำดับที่สองก็คือได้ก็คือดูองค์ประกอบโดยรวม
องค์ประกอบว่านกเนี่ยพร้อมไหม
อืม ครับผม
ขนสวยไหมความสะอาดดีไหม
ครับ อ่า
มีเล็บอะไรหลุดไหม
อืมครับผม
แล้วก็ ขั้นต่อไปก็ ดูสีสันแล้วก็ไปดูโครงสร้างนก
อืมครับผม อันนี้
แล้วก็ค่อยไปดูเรื่องฝึกเรื่องการยืน
อืมแล้วพี่มีเทคนิคไหมในการฝึกให้นกยืนแบบ
อ๋อ
นิ่ง
เทคนิคพี่คือว่า ก่อนประกวดเนี่ยอย่างน้อยสักสองอาทิตย์
ๆครับ
เราควรจะจับ นกนั้นนะมาแยกใส่กรงที่เราจะประกวด
อ่าครับผม
แล้วก็ใส่อาหารใส่น้ำ สภาพเดียวกับที่เราจะไปประกวดเลย
อืมคือเราเราจับเขาใส่กรงนี่คืออ่าสองอันที่นี่คือไม่ได้เอาออกมา
ไม่ได้ออกเพราะว่า
มาอยู่อ๋อคือให้เขาอยู่ในกรงตลอดไปเลย
เพื่อป้องกันป้องกันที่นกที่เราคัดแล้วเนี่ย จะได้ไม่ต้องไปถูกใครจิกหรือนกตัวอื่นมาทำมาทำ
อ๋ออ๋อ ครับผมคือแยกแยกเขาไปเลย
ใช่แล้วก็
อ่า
ฝึกให้เขาไม่ตื่นกรง
ครับผม
แล้วก็ฉีดน้ำให้เขาอาบน้ำตากแดดตอนเช้าๆแล้วก็เข้าไป
อ่า ครับผม
ไปเขี่ยไปเล่นกับเขาบ้างเพื่อให้เขาไม่ตื่น
อ๋อทำให้เขามีมีความคุ้นชินคุ้นเคยอ๋อวพอเวลาต้องบอกว่าสภาพอ่าเวลาไปงานประกวดเนี่ยคือมันก็จะมีมีนกหลากหลายมีคนเยอะแยะมีเสียงดัง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ มีนกผู้คนเยอะใช่กรรมการมา
อา
ยกดูมาเขี่ยกรงเขาก็อาจจะความตื่นอาจจะน้อยลงหน่อยหนึ่ง
ครับผมอืม อา อันนี้เราก็เหมือนกับเป็นเทคนิคเล็กๆอาบางทีเรา
เป็นเทคนิคเล็ก
สร้างความคุ้นชินกับเขา เขาก็จะได้ไม่ตื่น
ครับ ครับ
เวลานำเขาไปงานประกวดเขาก็เหมือนกับก็คือ
อ๋อ จะสงบนิดหนึ่ง
อ่า
อา
อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะครับสำหรับคนที่อยากไปหาประสบการณ์ใหม่ในการนำนกไปประกวดนะครับ
ครับ ครับ
ต้องต้องฟังเลยต้องฟังในสิ่งสิ่งที่พี่การเนี่ยได้ได้พูดเพราะว่าการันตีด้วยกับถ้วยรางวัลในทุกงานที่ไปประกวดถ้าผมจำไม่ผิดแล้วพี่ผ่านสนามประกวดมาทั้งหมดกี่กี่งานแล้วครับพี่
ครับ สาม ครับ
สามสามงาน
สามงาน
ก็คือสามงานนี้ถ้วยรางวัลตอนนี้เกือบจะล้นบ้านแล้วครับ
ล้นแล้วครับ <laughs> นอกจากเราเตรียมนกประกวดแล้วอะ
<laughs> เกือบเกือบจะล้นแล้ว
สิ่งที่อย่าลืมคือเราก็ควรจะพัฒนานกเราไปด้วย
อืมครับผม
มันเวลาเราประกวดต่อ ๆ ไปเนี่ยมันจะไม่จำเจ มันจะเหมือนกับว่าเราส่งประกวด
อืม
เอ๊ะ มีนกสีที่เราทำขึ้นมาใหม่สวยโดดเด่น
อ๋อ ครับผมไม่ใช่ว่าตัวนี้ได้แล้วก็ยังตัวเดิมตัวเดิมอยู่อยู่
ไม่ใช่ว่าแบบมีแค่ ใช่ ไม่ใช่มีแค่ความพร้อมอย่างงี้
อ่า
ขนสวยแล้วก็เอาตัวเดิม
อืม
ๆ หรือในกลุ่มพี่น้องหรือกลุ่มของเขาเหมือนเดิม
อืม ครับผม
มันก็จะไม่ดูว่ามีอะไรแปลกใหม่โดดเด่น
ควร อ่าควรควรมีมีความหลากหลาย
ใช่
พัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆจาก
เพราะฉะนั้นทุกคนก็แนะนำว่า ควรมีแบบ partner มีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันอันเนี้ยดีแล้วครับ
อืม ครับผม อ่าครับผม
เพื่อเกิดการเคลื่อนไหวเปลี่ยนปรับปรุง
ครับ
ไปบรรดาแต่ละบ้าน
อ่าใช่ครับผมยิ่งเราเลี้ยงคนเดียวก็เหมือนกับเราก็ไม่รู้อะไรเลยถ้าเรามีมี
ครับ ใช่ใช่ครับ
partner
ใช่ครับ
เราก็จะได้อ่าปรึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลทำให้นกมันมีการพัฒนา
แล้วก็เห็นว่าต่อไปอาจจะมี คลาส Blackwing อะไรเข้ามา ก็จะทำให้สีสันของ Blue Ocean ใหม่เนี้ย
อ่าครับผม
เป็นที่จับตากัน
ใช่มีการพัฒนาเกิดขึ้นด้วย
เป็นที่แบบหากันใช่ ๆ
เพราะว่าในในกลุ่ม Blackwing มันก็สามารถเข้าไปอยู่ในนกกลุ่มอื่นๆได้ด้วย
ครับ เพราะอย่างไงทางชมรมก็เหมือนกับ
ครับผม
อยากสนับสนุนให้นกอะมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเพราะงั้นปีหนึ่ง
อืม ครับ
ปีหนึ่งก็จะ มันเหมือนแบบเดิม ๆ ไงอา
อ่าใช่มันไม่มีอะไรแปลกใหม่ไปก็เห็นแต่เดิมๆมันก็ต้องมีอะไรแปลกใหม่เพื่อดึงดูดให้คนหันมาให้ความสนใจด้วย
ใช่ๆ ใช่ครับ ใช่ ใช่ๆใช่ให้ผู้เล่นก็จะ ผู้เล่นก็จะขยายวงกว้างขึ้น
ใช่ครับครับผม
ก็จะดีกับกลุ่มเพาะเลี้ยงนกของเราด้วย
อ่า ครับผมอ่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อมูลดีๆนะครับจากพี่การเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าไปชมฟาร์มนะครับแล้วก็นก
ครับ ได้ครับยินดีครับ
อ่า Blackwing ด้วยที่พี่การทำอยู่ครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโรงเรือนแล้วต้องบอกว่าโรงโรงเรือนอันนี้เป็นโรงเรือนแรก
หน่วยแรก
อ๋อเป็นโรงเรือนแรกแต่ว่าที่พี่เลี้ยงอยู่เนี่ยคือมีมีสองที่
ครับ ใช่ แล้วเราก็
อ่า
move จากเนี้ยไปอยู่อีกโรงเรือนหนึ่ง
อ๋อครับผม
และที่นี่ต่อไปเราก็จะทำแต่ Blackwing
อ๋อซึ่งในเนี้ยที่พี่ทำอยู่ในกลุ่ม Blackwing ตอนนี้มีมีอยู่กี่คู่ที่พี่เริ่มต้นเลย
เริ่มต้นมี สี่ คู่
มีสี่คู่สี่คู่นี่เป็นตัวแท้ทั้งหมดหรือว่า
ตัวแท้ทั้งหมดเลย
ตัวแท้ทั้งหมดเลยสี่คู่
ใช่
วิธีการการเข้าคู่พี่มีวิธีการแบบไหนอย่างเช่นตัวแท้เข้าแท้หรือเอาตัวแท้ไปทำ
อ๋อ ของพี่คือตัวแท้ทั้งหมดเลยในสี่คู่เนี้ย
สปิด ครับ ครับผม
ก็คือแท้จะชนแท้เลย เริ่มต้นเราจะต้อง ทำแบบให้ได้ Blackwing เป็นสต็อกขึ้นมาก่อนสักชุดหนึ่งเพราะว่าถ้าไอ้สี่คู่นี้ที่เราเข้ามาเนี่ยเผื่อมันแบบมีอะไร
อ๋อ ครับผม อ๋ออ่าเผื่อเผื่ออ่ะอ่าครับผม
ที่มันไม่คาดคิดอ่าอย่างน้อย
ก็ยังมีรุ่นลูกอ่าครับผม
ชุดชุดแรกใช่ใช่อันนี้ก็คือแนะนำว่าถ้านกที่เราชอบหรือเราหามายากเราอันนี้ความคิดผมส่วนตัวเราก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรที่คอสหรือแปลกหน่อย
ครับ อ่าครับผม อืมควรเอา
เราเหมือนว่าหาตัวแทนมันก่อน
โดยโดยตรงเลย
อ่าหาตัวแทนมันมาก่อน
เพื่อกันความผิดพลาดเกิดขึ้น
ถูกถูก
อ่าครับผม
พอเราได้ตัวแทนมาแล้วอย่างเงี้ยเราอุ่นใจขึ้นอ่าเพราะตอนหลังเราก็อาจจะค่อยไปทำสปิตอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม อ่าครับผมอันนี้ก็เป็นอีกอีกหนึ่งเทคนิคดีๆนะ
คอกแรกอยากให้ทุกคนตามใจเขา
ตามใจนกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตามใจเจ้าของ
ตามใจนกใช่ พอเขาได้ไข่คอกแรกแล้วเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เราอาจจะมีสลับได้เพราะว่าความที่เขาเคยไข่แล้วเขาก็ต้องการหาคู่เพื่อจะไข่ต่อเลย
อ๋อครับผมคือเขามีประสบการณ์แล้ว
ประสบการณ์อ่า
เราก็สามารถบังคับเขาได้
ใช่
แต่ถ้าเขายังเป็นวัยรุ่นอยู่เนี่ยบางทีเขาอาจจะมีเขาเรียกว่าความเป็นวัยรุ่นของนก
ใช่สาวรุ่นสาวรุ่น
อ่าเขาอาจจะไม่ชอบใจเขาอยากจะเลือกคู่ของเขาเอง
<laughs> ถูกฮะถูก
เราก็ต้องปล่อยให้เขาให้เขามีคู่ไปก่อนข้อสองข้อสามเราค่อยมาบังคับเขาและในการเข้าคู่พี่พี่มีเทคนิคไหมว่าจะต้องเอาหลังหลังไลน์
ครับ ใช่
normal เข้ากับ
อ๋อ <coughs> ก็
opaline หรือแบบไหนดีกว่า
ก็อยากให้ไอ้ตัวเนี้ยอยู่ที่เราชอบเลยแล้วก็แต่ของพี่ก็จะดูตลาดไปด้วย
ครับ อ่าครับผม
เราจะดูว่าความนิยมของตลาดเนี่ยเขาชอบเป็นเป็น opaline อ่าชอบชอบ
โอพาลินอ่าครับผม
opaline แล้วก็ชอบเป็นแบบหน้าเหลือง
ครับ
เราก็ควรจะแบบขาหนึ่งเนี่ยเป็นหน้าเหลืองไว้อืม
อ๋อครับผม
แล้วก็ขาหนึ่งเนี่ยตัวผู้เนี่ยควรเป็น opaline ไว้อ่าเพราะ opaline มันเป็น
อ่าก็คือเว
sex link มันก็
ครับ
อาจจะจ่ายมาได้เป็น
อ่า
opaline อย่างเงี้ย
ก็คือเราก็ลุ้นให้มันจ่ายออกมาทั้งสองหน้า
ใช่เงี้ย
คือ คือทำนกหนึ่งคู่แต่ให้มันจ่ายลูกไม้มันหลากหลายหน่อย
ใช่แล้วเราได้
มีทั้งหลัง normal
อ่า
มีทั้งหลังโอพาลีน
ใช่ให้มัน
มีทั้งหน้าเหลืองด้วย
เราจะได้มีเก็บสต็อกว่าเออ
อ่า
ชุดเนี้ยคอกนี้ได้สี่ห้าตัว
ครับ
มันก็มีครบมีหลากหลายหน่อย
อืม
เพราะนั้นเราก็สามารถหยิบมาทำต่อได้เลยอยากได้ opaline เราก็หยิบ
ครับผม
opaline
อ่าก็คือจะไม่เสียเวลาด้วย
ครับอันนี้คือเทคนิค
ครับ
ช่วงต้นก็ให้ทำแบบนี้ก่อน
ครับผม
แล้วก็ช่วงที่มีลูกก็อยากก็มีเทคนิคฝากนิดนึงคือพอลูกขนเริ่มเต็มเนี่ย
ครับ
หลายบ้านอาจจะเจอว่านกชอบจิกลูกมา
อ่าใช่ครับ
อันนี้ของพี่จะใช้เทคนิคว่าเมื่อนกเนี่ยเริ่มขนขึ้นจะเต็มเนี่ยพี่จะจับตัวหนึ่งออกก่อนเลย
อ่าพ่อแม่ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ เพื่อแบบให้เหลือตัวเดียวลดความกดดันของพ่อแม่นก
ครับ อ๋อ เพราะไม่งั้นเขาจะเข้าคู่กันตลอด
เพราะว่าไม่งั้นอ่ะเราจะไม่รู้ว่า
อ่า
วันไหนที่เขาจะจิกลูก
อืม แล้ว
เพราะว่าบางทีอาจจะแบบเรามองว่าเอ้ยนกลูกนกนะอีกนานกว่าจะลงรัง
อ่าใช่ครับ
เราก็ปล่อยไว้โดยไม่คิดอะไรเช้าขึ้นมาอาจจะโดนจิกก็ได้ใช่
โดนแล้ว อ่า แล้วในการจับออกเนี่ยเราจะจับตัวผู้หรือตัวเมียออกเราเราต้องดูไหม
อ๋อเราจะดู เราต้องดูว่าเช่นถ้าตัวผู้เนี่ยมัน
อ๋อ ป้อน
อันธพาลอันธพาล
อ๋ออ๋อดูพฤติกรรมของนก
เหมือนกับดูพฤติกรรมเช่นตัวเมียมีขนหัวเริ่มแหว่งหน่อยเนี่ย
แสดงต้องจับตัวผู้ออก
แต่ต้องจับตัวผู้ออกและตัวผู้ไม่ต้องการให้ตัวเมียเข้ารังเลี้ยงลูก
อ๋อ อืม ครับผม
ต้องการจะขึ้นและอ่า
ครับผม ก็คือ
หรือ ถ้าเราดูเอ๊ะเริ่มมีขี้
ครับ
ขี้นกที่ตัวเมียเขี่ยออกมาไว้ข้างล่างที่ถาด
อ๋อ แสดงเขาจะเริ่มไข่
อันเนี้ยเราต้องจับตัวเมียออก
อ๋อ
เดี๋ยวเราไม่ต้องกลัวว่าตัวเมียจะไข่ค้างหรือไม่ไข่ค้าง
อ่า
เราจับออกก่อนเลย
ครับผม เพราะว่าบางบางคนอาจจะกังวลเอ้ยนกกำลังจะไข่
เพราะ ไม่เป็นนะเพราะพี่เคยแล้วคือจับออกมาเขาสามารถแบบชะงักไว้ก่อน
อ๋อ ครับผม
อ่าพออีกสักอาทิตย์หนึ่งนกลงรังเนี่ยเราเข้าใหม่เนี่ย
ก็ระยะเวลาแป๊บเดียวอ่าครับผม
เขาปรับตัวได้เร็วใช่เพราะเป็นคู่เก่าเขาก็สามารถปรับตัวได้เร็ว
<coughs> ครับ อืมก็
อันนี้ที่ใช้มาก็ลดการสูญเสียเรื่องจิกโดนจิกไปได้เยอะนะครับ
อ่า ครับผม ก็ก็ถือว่าเป็นการพักนกด้วยไปในตัว
ทั้งนกด้วยใช่
อ่า แต่ข้อสำคัญก็คือเราต้องสังเกตนะว่าว่าพฤติกรรมนกตัวไหนที่เกเร
ใช่
ก็คือถ้าตัวผู้เกเรเอาตัวผู้ออกถ้าตัวเมียเกเรเอาตัวเมียออก
ตัวออกถ้าตัวเมีย ถ้าตัวเมียเริ่มจะไข่เอาตัวเมียออก
อ่า อืม ไม่ต้องไปกังวลนะว่าว่าจะเลี้ยงลูกไม่ได้
ใช่ เพราะส่วนใหญ่
ก็คือตัวเดียวเขาก็เลี้ยงลูกได้เหมือนกัน
ใช่เพราะส่วนใหญ่ความกังวลนี่แหละเราไม่รู้วันไหนอาจจะตื่นมามาดูอ้าวลูกนกฉันทำไมเป็นอย่างนี้แล้ว
อ่าใช่ใช่ อ่า บางทีเราก็กังวลกับนกเยอะไปกลัวอย่างนั้นกลัวอย่างนี้
ถูกครับ
จนทำให้ความกังวลของเราเนี่ยมันทำให้เกิดความสูญเสีย
<chuckles> ใช่ครับ
สำหรับลูกนก อันนี้เราเราก็มาดูนะครับ ลูกนกกลุ่มแบ็กวิง
ครับ
ที่เพิ่งได้มาชุดแรกเลย
ใช่
อันนี้เดี๋ยวพูดถึงพ่อแม่หน่อย พ่อแม่ของของลูกนกชุดนี้ พ่อแม่ของมันเป็นอะไรครับตัวผู้
อ๋อแม่ ตัวผู้เขาจะเป็น opaline
ครับ
หน้าขาว
ครับผม
อ่าเป็น blue series
ครับผม
ส่วนตัวแม่จะเป็น opaline แบบ series green
ครับ ครับผม
แต่น่าจะเป็น double golden
อ๋อ ครับผม เพราะว่าลูกๆเขา
เขาก็เลยจ่ายลูกสี่ตัวเป็น golden แล้วก็เป็น blue หมดเลย
เป็นโกลเด้นด้วย อ่า ครับผม ซึ่งถ้ามองจากภาพบางบางตัวเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยชัด
ครับ
อ่า จะมีชัดอยู่ประมาณสักสองตัวที่มันมันเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเป็นซีรีส์ blue แต่จริงๆแล้วทั้งสี่ตัวเนี่ยก็คือซีรีส์ blue
ครับ
แล้วก็เป็น opaline นะ ถ้าผมมองไม่ผิด ก็คือเป็น
ใช่
opaline ทั้งสี่ตัวด้วย
ครับ
อย่างที่เราพูดกันก่อนนะเนี่ยความโดดเด่นของนกกลุ่ม Blackwing ก็คือมันมีความชัดเจนอยู่แล้ว
ชัดเจน
หลังปีกกับสี่ตัวเนี่ยมันตัดกันอย่างชัดเจนเลย
ใช่ ทำให้แลดูโดดเด่น
ครับผม เป็นคือคนเห็นแล้วเนี่ยคือต้องต้องบอกว่าเห็นแล้วมันสะดุดตา
สะดุดตา
และทำให้หลงรักด้วย
แล้วก็จะต่อยอด mutation อื่นได้น่าตื่นตาตื่นใจดี
อ่าครับผมอันนี้ก็เป็นลูกชุดแรกได้มาสี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัวนี่คือ สำหรับสำหรับพี่คิดว่ามันคุ้มไหม
คุ้มนะครับ
คอกแรกสี่ตัว
คุ้มมากเลยครับ
คุ้มนะ คือที่คุ้มเนี่ยคือหนึ่งได้ผลผลิตสี่ตัวแล้วก็สมบูรณ์ทุกทุกตัว
สมบูรณ์ครับได้เป็นโกลเด้นหมด
แล้วก็เป็น เป็นโกลเด้นแล้วก็เป็นเพศเมียสามตัวตัวผู้ตัวเดียว
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าโอ้โหแบบ perfect เลยเพราะว่าทำไมต้องทำไมถึงบอก
perfect
perfect เพราะว่านกเพศเมียเนี่ยคือ ค่อนข้างที่จะหายาก
หายากแล้วก็ใช้เปลืองหน่อยอืม
อ่าเพราะว่าบางทีเอ่อตัวเมียเป็นตัวออกไข่
กับไข่ต้องมีการพักอ่า
เลี้ยงลูกบางทีก็ใช่บางทีก็ต้องมีการพักด้วยส่วนตัวผู้เนี่ยใช้งานได้ยาวๆการที่เรามีมีนกเพศเมียก็คือเหมือนกับ
ใช่ครับ สำรองไว้ก่อน
อ่า เราสำรองไว้ใช้งานด้วย อันนี้ก็ก็เป็นลูกลูกนกชุดแรกนะครับที่ที่ทำออกมาได้
ตัวแรกแต่ตอน ตอนนี้ก็ไข่อีกแล้ว
อืมอย่างที่เห็นก็คือจะเป็น
อ๋อก็
เป็น ฟิวเจอร์บอร์ด
เอาอันนี้อันนี้คือเทคนิคของการ เข้าคู่
ครับ
ให้ได้ไข่เร็ว
อ่าเทคนิคคือ
เพราะว่าถ้าเราไม่เอาฟิวเจอร์บอร์ดปิดอย่างเงี้ย
คือ ครับ
คู่แรกๆที่เราจับเข้าคู่กันน่ะ
ครับ
ความสนใจเขาจะไปที่กรงข้าง
อ๋อก็คือ
ๆเขาก็จะไม่สนใจคู่ตัวเองโดยเฉพาะ ตัวเมีย ที่ เขาเข้าคู่ยากอยู่แล้ว
อืมครับผม
เขาก็จะแบบหาพยายามหาอย่างอื่นทำเช่นแบบ
มา
อ่าเล่นกับข้ากรงข้างๆบ้างอะไรอ่าใช่
มาเกาะแก่กับกรงข้างๆก็คือเขาเหมือนกับเขาเขาเรียกว่าอะไรล่ะคือเขาจะวอกแวกเขาจะไม่อยู่กับตัวผู้ในกรง
หรือบาง วอกแวก แล้วบางทีตัวผู้ก็ ไม่ไม่ยอมไปจีบตัวเมียดันจะไปจีบกับกรงข้างๆซะอย่างนั้นน่ะอืม
อืม อ๋ออ่า คือบางที
อันนี้ก็คล้ายๆว่าเราบีบเขาให้เขาแบบจีบกันเร็วขึ้นอืม
อ่า คือเหมือนเราเราเอ่อ จำจำกัดสถานที่นะคือให้เขาอยู่แค่เนี้ยให้เขาเห็นกันแค่นี้แหละ
ใช่ ใช่แล้วบางที
ให้เขาอยู่กันสองตัวเห็นกันสองตัว
บางทีช่วงที่เขาขึ้นกันอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้ามัน
อ๋อถ้าเราไม่กั้นอ่า
ไม่มีอันเนี้ยแล้วเราไม่กั้น คู่อื่นที่อยู่ตรงข้างๆคือจะมาแหย่
อ่า อ๋อทำให้บางทีทับแล้วไม่มีเชื้อ
เขาก็เขาก็เขาก็ลง
อ่า
เขาไม่ได้ทับสำเร็จเขาก็
อ่า มันระแวงนะ
กังวลอ่า
ครับผมครับผมควรเป็นฟิวเจอร์บอร์ด
ถึงจะบอก
หรือว่าแผ่นพลาสติกอะไรก็ได้ไม่ควรเป็นกระดาษเพราะว่ากระดาษนกสามารถแทะกินได้
ครับ ไม่ควร แต่ไม่บอกคนเอาลังกระดาษมากั้นก็ไม่ได้นกก็แทะกิน
อืม ครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นแบบเทคนิคในการเลี้ยงนกแบบง่ายๆ
ง่าย
คือทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ
ๆครับ
บางคนอาจจะมีปัญหาก็สามารถเอาเอาสิ่งที่พี่การบอกเนี่ยคือนำไปปรับใช้ ให้มันเหมาะสมกับกับของตัวท่านเองเพื่อเพิ่มผลผลิตอ่า
ใช่ หรือใครมีเทคนิคอะไรดีก็แนะนำมา
ครับผม
พี่ก็ไม่ได้ว่ารู้หรือไอ้นั้นทุกอย่าง
ครับ อ่าเหมือน เหมือนอย่างที่เราพูดเป็นเป็นเป็น partner กันนะอ่าติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน
ก็มีการแชร์กันอ่า ใช่อันนี้เราก็แชร์ในแง่ที่เรา เลี้ยงเรามีประสบการณ์เราก็แชร์ออกไป
ครับ ครับผม
แล้วก็ลองทำดูอันไหนที่ได้ผลบ้านไหนไปทำได้ผลมีประโยชน์
ครับ ครับผม
ก็โอเคแต่มีอันไหนที่จะแนะนำก็
ครับ
แชร์กันมาเวลาที่ อ่ามีการพบปะคุยกันอะไรเงี้ยแชร์กัน
ครับผม สุดท้ายนี้พี่การ
ครับ
สำหรับคนที่อยากจะติดต่อพี่การติดต่อได้
อ๋อติดต่อที่เฟซก็ได้ครับชื่อ
ทางไหนได้บ้าง ครับผม
การฮะอมรศิริพานิช
ครับผม ครับ
หรือทางเพจก็ บี เอฟ เค Farm
อ่าครับผม
หรือทางเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง
ครับ
หก สี่ ห้า
ครับ
ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก
ครับผม
ครับ
อยากจะได้
ก็ยินดีนะครับ
ครับผมอยากจะได้ข้อมูลดีๆในการนำนกไปประกวดหรือว่าเอ่ออยากจะได้สายนกกลุ่มวิงกลุ่มทีซีบีกลุ่ม
อ๋อยินดีครับ
เอ่อแบ็กวิงก็สามารถติดต่อได้ที่พี่การ
ครับ
มีจำหน่ายมีแบ่งปันนะครับ
แบ่งปัน
ราคาก็
ราคาราคาแบ่งปันนั่นแหละครับว่าเพราะเรา
เป็นกันเองครับผม
อยากให้วงการมีผู้เลี้ยงกันเยอะขึ้น
ครับผม
เน้นความแบบให้สนุกสนาน
ใช่ครับผม
ในการพัฒนาในการ
ครับ
อ่าให้นกหงส์หยกไทยเนี่ย
ครับผม
มันพัฒนาก้าวหน้าต่อไป
ครับ อ่าครับเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมเองก็อยากเห็นอยากเห็นการพัฒนานกในบ้านเราอยากให้ทุกคนเอ่อเขาเรียกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนความคิดการเลี้ยงแบบเดิมๆนะครับแล้วก็หันมาพัฒนานกแล้วก็จะทำให้เขาเรียกว่านกหงส์หยกเนี่ยเป็นที่รู้จัก
รู้จักทั่วโลกอ่า
ของคนไทยมากขึ้นอ่า
ไม่ใช่เพราะแค่คนไทย
ใช่
ทั่วโลกเขาก็จะแบบ
อ่า
มาสนใจจับตามองจากเดิมนกบ้านเราอาจจะ
ใช่ครับผม ครับ
ไม่เห็นมี Blackwing ต่อไปบ้านเรา Blackwing อาจจะมี mutation สวยๆ
ครับผมอ่า
เพื่อนบ้านหรือต่างชาติเขาก็อาจจะสนใจ
ครับ อ่าต่างต่างชาติอาจจะต้องหันมามองประเทศไทยห
ถูกครับ
ันมาอ่า ดูนกแล้วก็สั่งนกของประเทศไทยออกไปสู่แถบตะวันออกแถบยุโรปบ้าง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่าเราอาจจะเริ่มจากการนำเข้ามาก่อน
ใช่เพราะคนไทยเก่งอยู่แล้วฮะ
แล้วถ้าเรา เรามีการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นความเก่งของคนไทยเอ่อภูมิอากาศในประเทศคือมันเหมาะสำหรับนกหงส์หยกอยู่แล้ว
ใช่
อนาคตข้างหน้าเราอาจจะเป็นผู้ส่งออกก็ได้
ใช่แล้วเราก็ยังมี
นะครับ
ทีมงานการประกวดนก
ครับผม
มีชมรมต่างๆผมคิดว่า
ครับ
ของเราบ้านเราเนี้ยครบถ้วนหมดแล้วอืม
ครับ ครับผมยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคนเลี้ยงนก ไม่ว่าจะเป็นหงส์หยกและนกชนิดอื่นๆนะครับมีงานประกวดที่ไหนก็อยากทุกคนไปร่วมสนุกกัน
ใช่ครับ
นะครับสุดท้ายครับ
อย่าอย่าคิดเยอะการประกวดก็คือไม่อยากให้คิดกันเยอะว่า
ครับผม
หวังว่าต้องรางวัลเท่านั้นคิดว่า
อ่าครับผม ร่วมสนุก
เออเป็นเป็นร่วมสนุกเป็นงานหนึ่งที่เราเอ้ยเราไปเจอคนที่ชอบนกด้วยกัน
ครับ ครับผม
แล้วก็สิ่งที่เราทำเออมีคนสนใจไหมนกที่เราพัฒนาขึ้นมา
ครับ ครับผม
รางวัลมันก็เป็นเพียงแค่ ผลตอบแทน
อ่า
ที่ทำให้เรา ภูมิใจกับกับงานของเราแค่นั้นเอง
ครับผม ครับผม ครับเป็นข้อคิดที่ดีนะครับที่อยากจะฝากเอาไว้ให้กับเพื่อนๆนะครับก็สุดท้ายนี้ขอบคุณพี่การนะครับที่
ครับ
วันนี้ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเลี้ยงนกนะครับแล้วก็
ยินดีครับ
ได้เปิดฟาร์มให้พวกเราได้มาถ่ายทำด้วยนะครับยังไงก็ฝากฟาร์มนี้เอาไว้อีกหนึ่งฟาร์มนะครับแล้วก็ฝาก กลุ่มหงส์หยกแปดริ้วด้วยนะครับแล้วก็ช่อง YouTube หงส์หยกแปดริ้วเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปกดไลค์นะครับกด Subscribe และกดแชร์ก็จะมีคลิปในการประชาสัมพันธ์ฟาร์มต่างๆนะครับให้เพื่อนๆได้ ได้เรียนรู้เทคนิคในการเลี้ยงของแต่แต่ละบ้านของแต่ละฟาร์มด้วยนะครับแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ ยิ้มยกกงแคลเซียมก้อนนะครับเหมาะสำหรับนกทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นหงส์หยกเลิฟเบิร์ดฟอร์พัด cockatiel ก็กินได้นะครับสั่งได้โดยตรงจากทางครูจากนะครับแล้วก็อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ ที่มอบมาให้กับทีมงานหงส์หยกแปดริ้วในการทำกิจกรรมก็คือ Green Balance นะครับก็เป็นผลไม้อัดเม็ดนะครับซึ่งวันนี้ก็มีมามอบให้พี่การเหมือนกัน
ฮะ ฮะขอบคุณครับ
ครับผมสุดสุดท้ายนี้ก็ ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับพวกเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอเจอกับพวกเราในคลิปต่อๆไปว่า
ยิ่ง
เราจะพาเพื่อนๆไปตะลุยฟาร์มของพี่ท่านใดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ